สวัสดีครับพวกเราสายเลือด Y My Blood Taste Taste
สวัสดีครับพวกเราสายเลือด Y My Blood Taste วันนี้เรามากับ Official Trailer ของ
Four minutes
Minute
ใช่
หลังจาก
ไหนเธอลอง
รอมาเนิ่นนาน
คือฉันเห็นหลายคอมเมนต์แล้วมีคอมเมนต์ว่าแบบเฮ้ยเราหน้าเบื่อเบื่อจริงๆพี่ออยเขาหน้าแบบนี้ทุกคนไหนลอง alert ที่หนึ่งสองสาม
ไม่เขาเป็นคนพี่ออยเป็นคนหน้าเหวี่ยงแต่ถ้าเจอผู้ชายหล่อปุ๊บ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอย่างนั้นไหนลองดิลองต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟร์มินิทแบบสุดๆ
สวัสดีนะคะต้อนรับทุกคนเข้าสู่ โฟร์ Minutes
แล้วลิ้นเป็นไรคะทันโทษ อ่ะเรามาดูกันว่า
หรอมีคนบอกว่าออยหน้าเหวี่ยงเหรอ ไม่นะ
ไม่
ฉันว่าหน้าเหี้ย ฉันแก้ให้
ไม่ใช่นายนายไม่ใช่แค่กู
อ๋อ
มันคือหน้าแบบอาจจะไม่ฉันเป็นคนหน้าแบบถ้าถ้าเฉยถ้าไม่เยอะก็จะเป็นหน้าแบบแบบแบบคือแบบ
fierce fierce
เอ
เออหน้าแบบไม่ไม่ยิ้ม
อ๋อหน้า
อ
ไม่แบบไม่ได้
ไม่
fierce
แบบไม่ได้แบบโชว์
ทุกคน
ยิ้ม
energetic เฉยๆ
คือไม่ได้ negative face นะแต่ว่าหน้ามันเป็นอย่างนั้น
มันอย่างเงี้ยหน้ามันเหี้ยอย่างเงี้ย
อืม เอางี้เฮ้ยของ เดี๋ยวไอคนใช้อะไรไม่รู้
เข้าไหมอ่ะ
ฉันใช้ของอะไรก็ไม่รู้ไอคน
อุ้ยว้ายแต่แล้วแต่แล้ว
แหมเหยียดจากแล้วมึง
ว้ายแต่แล้วแต่แล้ว
ใคร
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่รู้
อืมพอ trailer มันมีแค่นาทีครึ่งก็เลยจะคุยเรื่องอื่นให้ไม่ได้สามสิบนาทีเลยดิ
ไม่เราแค่อยากจะแบบช่วยพี่ออย
ปรับบุคลิกปรับบุคลิก
อ๋อ
ไหน
อ๋อ
เปิดรายการ
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
เปิดแล้วก็ได้
แต่ว่า
จะทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่
ทำได้หรือเปล่า
แทบแทบแทบ
าจะทำได้ไหม
แทบแทบแทบ
ทำได้หรือเปล่าแต่แต่แต่
แทบ แทบแทบ คือเรามีความคาดหวังว่าอยากได้คำตอบ
กะกะกูหรือว่าอะไร
กับพี่ออยเราตัดความหวัง เรามีความคาดหวังว่าเรื่อง trailer ตัวนี้จะให้คำตอบเราได้ไหมว่าเป็น
มึงมึงเอาอะไรหนึ่งนาทีสามสิบสี่วิ
ไม่รู้คำถามฉันแค่ว่าเจดไบเบิลหรือไบเบิลเจด
โอ้โห
โอ้
แบบไหนก็ได้เขาพูดไปแล้ว
เขาแถลงข่าวว่าวันหนึ่งเขาออกมาพูดแล้วว่าจะไบเบิลเจ็ดหรือเจ็ดไบเบิลก็ได้แต่ไม่เอาชื่อดอม
ก็ได้เรียกได้เลย
เอาเหรอ
เออเรียกไปเลยเรียกไปเลยไม่ต้องมีชื่อยองพิเศษหรอกก็เรียกเรียกเป็นเจเจไปเบิ้ลไปเลย
เออไม่ต้องมีแชร์พิเศษ
เธอไงไงมันก็เจ็ดไบเบิล
อ่ะ
เอ้าก็ในอันใน perception ของฉันมันไม่มีทางที่จะเป็นไบเบิลเจ็ดเลย
พูดตรงๆฉันเห็นรูปรูปหนึ่งฉันก็เห็นแล้วว่าเจ็ดไบเบิล
เออ
อืมโดยสรีรวิทยา
เขารู้กันทั้งโลกแล้วค่ะ
จริงเหรอเหลือฉันยังไม่รู้
เรื่องนี้ดังไปถึงดาวอังคารแล้วค่ะ
จริงทุกวันนี้คือ
อีดอกมันยาวอีดอกมันอยู่ดาวพฤหัสไงมันเลยไม่รู้
อ๋อยังไม่ถึงยังไม่ถึงไง
เออ
เออ
ฉันมีวงแหวนสองชั้นดู
เอออีกนิดนึง
สอง ดาวพฤหัส หรืออยากดูดาวเสาร์ข้างหลัง
โอเค
ก็ อีดอกเดี๋ยวเจอดาวมฤตยู
จริง
อ่ะ
อ่ะ
ก่อนอื่นก่อนใดก่อนที่เราจะไปดูกันค่ะ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องสายด้วยไปถึงหนึ่งแสน sub ด้วยกันแล้วเราจะไปสนุกกับโฟร์มินิทด้วยกัน
ถูกต้องค่ะถ้าพร้อมแล้วก็
ไปจ้า
ไป
โอ้
ยังเฟรมใจเย็น
วิว original
เอาไปวิ
ใช
นะ
original
่ Be On Cloud หรือทาง Viu Original ค่ะ
ถึงแค่เลขสี่เท่านั้นแหละ
เฮ้ย
โอ้
ว้ายสี่แล้วหนึ่งอ่ะ ว้าย
ผม มองเห็นอนาคตล่วงหน้าได้สี่นาที
อ่า
อุ้ยสี่นาทีก็เยอะนะ
กทสี่
คุณเคยเจอคนไข้ที่มองเห็นอนาคตล่วงหน้าแบบแม่นๆปะเขามีอาการเห็นเวลาในนาฬิกาเพี้ยนๆแล้วก็
เจดเป็นหมอ
เห็นภาพที่ไม่เกิดขึ้นจริงบ่อย
อุ้ย
นี่คุณตามผมมาเหรอ
อุ้ย
เปล่า ผมมาของผมอยู่แล้ว
ว้าว
เคยเจอหมอมาก่อน เกรซเป็นไรป่ะเกรซเกรซ
เกรด
เกรซ
ชื่อเกรซ
เกรดเบเบิลชื่อเกรด
ที่นี่สวยดีนะ นั่นดิ
เขามีพวกเรา
มอส
อยากอยู่ที่นี่ไปตลอดเลยนะ
อุ้ย
อุ้ยดีอ่ะโอเคชุดบอก
อุ้ยวัน
แองเจิลเดมอน
โพ
คงไม่ได้อะ
มากเลยอะ
ชุดบอกโพแล้ว
อันนี้คือว้ายเห็นหมดเลย
ถ้างั้นก็อยู่ที่นี่ ตรงนี้ด้วยกันก่อน
ทุกวันศุกร์ห้าทุ่มสิบห้า
อุ้ย เริ่มยี่สิบหกกรกฎาคมนี้
มันเรียกอะไรว่าซาเทียอูโออ๋อโอ
<laughs> อะไรคะ
ตกใจตกใจเออตกใจ
ตกใจไบเบิล ไบเบิล
ตกใจแต่พยายามมองอ๋อโอเคไม่มีอะไร
โอเคไบเบิลมันไม่มีอะไรเขาใส่เขาใส่กางเกง
มันไม่มีอะไรแต่ตกแต่แว็บแรกอะตกใจอ๋อไม่มีอะไร
โอ้แต่ละอ่ะคุณผู้ชม
ก็คือเราทราบแล้วว่าน้องเกรซเราจะเห็นล่วงหน้าสี่นาทีแบบเหตุการณ์สำคัญสำคัญแหละฉันว่าไม่ใช่ตลอดเวลาหรอก
มีเซนส์
อ่าก็อาจจะ
อืม
บ้าถ้าเห็นทุกเรื่องทุกสี่นาทีก็ตายพอดี้ไม่พักทำไรชีวิต
โอ ยตาย
อยู่กับอนาคตเนี่ยตอนเนี้ยกูเห็นสี่นาทีข้างหน้าแต่ไม่เห็นปัจจุบันเลยเกิดอะไรขึ้น
แล้วถ้าเขาเห็นว่าอีกสี่นาทีอ่ะจะเป็นเขาจะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับอนาคตปะถ้าเราอยู่กันอยู่กับปัจจุบันของเราคือเราเห็นอนาคตไปข้างหน้าอย่างเงี้ยเรียกว่าเราอยู่กับปัจจุบันปะ
เราอยู่กับปัจจุบันที่เลยเลยไปสี่นาที
ที่เห็นอนาคตข้างหน้า แต่ว่าแล้วสี่นาทีไม่แล้วเวลาที่เราเห็นอ่ะเราเห็นเท่าเวลาจริงไหม
เฟรมว่าเป็น
หรือแค่เห็นปุ๊บเดียวเลยปุ๊บ
อ๋อฟึบเดียวของฟึบเดียวของสี่นาทีข้างหน้าหรือเห็นไปได้สี่นาทีแล้วกลับมา
เฟรมว่ามันเป็น ไม่ใช
เพราะว่าสี่
อย่างเงี้ย
่
นาทีที่กูนั่งเห็นก็คือเดี๋ยวมันกูก็เสียเวลาไปนาที
ไม่ เป็นเหมือนเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสี่นาทีข้างหน้าซึ่งมันเป็นสภาพอย่างนั้นอยู่แล้วมันคงไม่มาเป็นวิดีโอเป็นยาวๆหรอกมันต้องมาแบบแป๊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 บอยู่แล้ว
มันคงจะมามีเฉพาะแค่บางเหตุการณ์
บางช็อต
ใช่คิดว่าอย่างนั้น
เพราะว่าถ้ามาทุกเหตุการณ์อ่ะ
ก็จะไม่ได้รู้ปัจจุบันเลยทั้งนั้น
นาทีที่หนึ่งกูเห็นสี่พอกูไปนาทีที่สองกูไปเห็น
นาทีที่ห้า
นาทีที่ห้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหว
ใช่มันจะกลายเป็นอย่างนั้นไป
มันไม่ใช่
ปะ
เรื่อย
วิดีโอยาวขนาดนั้นมันมาเป็นแป๊บๆเออเออ
อ่าเป็นแวบแวบแบมแบมฮะแวบแวบแบมแบมฮะอืมอะไร
แวบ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 
feel นั้น
ใช่และเราก็ได้เจอกับหมอน่าจะเป็น
คุณหมอชื่ออะไรอ่
ๆหมอชื่ออะไร
น่าจะเป็นหมอ
ะ
อ่ะขออนุญาตเรียกหมอเจดก่อนแล้วกันนะคะ
ไซคายนะใช่ไหม หมอเจดหมอเจดคือหมอไซคายปะ
น่าจะ
แล้วบทไทม์
นี่ไง
หมอทา
Time Grade
ไทม์เกรดแหละ
Time Grade
หมอไทม์หมอไทม์คาดว่า
เฮ้ยเกี่ยวกับเวลาด้วยอ่ะหมอไทม์เห็นไหม
แล้ว time great แปลว่าอะไรเป็น
เวลาด
เวลาที่
เวลาที่เยี่ยม
ี
เยี่ยม
นั่นมัน great time แล้ว time great คือ time เป็นคนเวลาที่เวลาเป็นคนดี
เปรมภาษามันไหลลื่นเนี่ยคือถ้าเราถ้าเราจะไม่
อ่ะหรือว่า great time อ่ะ
flexible อะไรในชีวิตนี้มันก็คือ
หรือ อ๋อขอโทษนะหรือนี่ฟังก่อน
ยังไงคะ
หรือ
ไบเบิลเจ็ด great time
เพราะว่า great time ไม่รู้แต่เมื่อกี้คือไบเบิล
เออมีฟูไอเล่นด้วยเนาะ
ฟูไอเล่นด้วยเหรอฟูไอฉันชอบน้องฟูไอ
ไม่รู้แหละ
ฟูไอกับเจเ
แต่ฉัน
ฉันชอบฟูไอคือน้องไวนั่นเอง
จ
แต่ฉัน
น้องไวในเรื่อง
ฉันเห็นเกรซขี่ม้า
ไม่ไม่น่าจะ
ควบ
ไม่น่าจะขี่ม้าฉันเห็นเขาโลสัมภา
ควบฟึบควบฟับโอ้แต่ละ
อืม
จริง
อืมเห็นแล้วเนาะเห็นขี่ม้าแล้วเนาะชัดจบเนาะ
เห็นแล้ว
ช้าแต่จริงๆช้าแต่ costume มันอะขาวดำ
เออเห็นไหม
มันชัดมันชัด
จร
มันชัดิมากคือท่านั้นอะถ้าสลับโพมันก็คงไม่ได้เป็นท่านั้นมันมันเข้ายาก
ง
เฟรมอย่ามาพูดจาเชี่ยวชาญ
อ้าว เอาพูดเรื่องจริงค่ะ
เคยเหรอ
ไม่รู้ลอง
ทำไมไม่อึกอักอ่ะ โอ้ยแต่ว่าแบบหายใจไม่ทั่วท้องเลยอ่ะเจ็ดเจ็ดเล่นดีมากเลยนะ
ฉันบอกแล้วว่าใช่ไหมอย่าดูดบุหรี่เนี่ยเป็นไงล่ะหายใจมันไม่ค่อยเท่าไหร่ถุงลมโป่งพอง
ให้ขี้ ว่าทำไมอ่ะ เอา
แต่เขาไม่ทั่วท้องแล้วมันปอด
หายใจไม่ทั่วท้องไม่ให้ไม่ทั่วปอดท้องกูใหญ่เฉย
หายใจไม่ทั่วท้องมันเป็นคำเปรียบเทียบก็คือหาแบบเออแต่จริงๆหายใจเข้าไปมันไม่เข้าท้องไม่ล่ะมันเข้าไปที่ปอด
ท้องมันใหญ่
ๆไม่เข้าท้องด้วยมันมันมันมีไอ้พวกเออ
รั่ว
ปอดรั่ว
ใช่
อ๋อเข้าใจละ
ไง เออ
ไปหาหมอเนาะ
ไม่เพราะมันถึงความผิวหนังมันเข้าท้องก่อน
อ๋อเข้าใจละ
เออไม่แล้วหมอเจกเขาเป็นหมออ๋อไม่ใช่หมอชามเขาเป็นหมออะไรอ่ะ
ไซคายอยู่แล้วถ้าปรึกษาเรื่องของความคิดเห็นว่าแบบอ๋อไม่ใช่อาจจะนิวโรก็ได้
อ๋อ
อาจจะดูโล
เออใช่ไงระบบประสาทได้นะเรื่องแบบเนี้ยแบบมันยังก้ำกึ่งว่าจะแบบ
เพราะเขาไม่ได้บ้า
ไม่แต่ว่า
อืม
แบบ
หรือว่าเป็นหมอฉุกเฉิน
ใช่ไหมแบบเออ
ไม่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 
เพราะว่ามันมี
หมอฉุกเฉิน
ไม่
เหตุการณ์
ไม่น่า
ไม่ไม่
แบบนี้
ไม่น่ามาให้ปรึกษายาวแบบนี้
ไม่ไม่ อืมไม่น่าจะ
อ๋อเป็นเป็น จี พี เฉยๆแค่เคสรับมาเลยสงสัยไปถามเพื่อน
เอา
เพราะว่าถ้าเป็นหมอหมอฉุกเฉินนะเขาต้องรักษาครั้งแรกที่เจอ
ไม่มีอะไร
เออจบแล้วก็ไป
ใช่ไหมแล้วเขาส่งต่ออยู่แล้วเออไม่ใช่แบบ
เอาเขาก็
follow up
ไม่แต่ก็เป็นเป็น staff ที่มาออกฉุกเฉินไง
มอนิเตอร์พิเศษไง เอ
on เวรฉุกเฉินเฉย
อ
หมอฉุกเฉินก็คือหมอฉุกเฉิน
เฉยสตาร์จะบอกเฉยสตาร์ออก
ๆดึกดึกไง
นอกจากหมอ consult มาไม่มี
ก็ดึกหมายถึงดึกดึก
อ๋อ
เวรดึกสลับเวร
ดึกดึกเวรดึกที่
มาอยู่แทนหน่อยอะไรอย่างงี้
เวเวเวร consult แบบ on call ของ อี อาร์ น่ะ
อ๋อ
สตาร์แล้ว นึง staff อยู่เวรดึกด้วยเหรอ
on call on call
ก็มี
โอเคเหรอ
เคยฟัง
on call ม
โยก็มี
ไหมเนี่ย
โอีเคโอเคอ่ะ
มีคือสุดท้ายมันจะต้องสุดท้ายมันก็ต้องไปถึง staff อยู่ด
ต้องมี staff คุม ถ้ามันไม่ไหวก็ต้องไปถึง staff
ี ถ้ามันไม่ไหวเออถ้าเขาจัดการเองไม่ได้อะ staff ก็ต้อง
อืม
ใช่
รักษาอยู่ดี
ใช่
จะ feel อาจจะ feel นั้นไง
อ่ะ feel like feel like that
feel นั้น
อืม
ไม่ใช่ฟูไอค่ะน้องฟูไอแสดงด้วยพี่ออยอ่านชื่อเมื่อกี้แล้วฉันชอบเขามาตั้งแต่ที่เขาเป็นไวแล้วนะ
อ่ะ ฉันก็ชอบ
เออฉันก็ชอบคือฉันก็ชอบไง
ช่วยตื่นเต้นกับฉันหน่อยหนึ่งสองสามตื่นเต้นนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยแล้วคือแบบ
ใช่
แต่น้องเจเล่นไหมอ่ะ
เล่นดิ
ไอ้ยะ
นี่ไงก็เขียนอยู่โอ้
เจ
ไอ้ยะ
โหอ่านบ้างได้ไหมเนี่ย
เจเป็น น้องฟูไอแสดงเป็นต้นกล้า
เนี่ย เนี่ย
อ่ะมีใครอีกคะ
มีโอ
น้องเจเจมิโอ
มีบาสไงบาสน้องบาส
อ่ะน้องบานเล่นมีใครเล่นอีก
น้องเจษ
นัตตี้ดีม
นัตตี้ก็เล่น
นัทไม่ใช่นี่
ฮะ
อ่าคนละนัตตี้
น้องนัตตี้คนนัตตี้
น้องจ๊
มีโ
น้องมี
อบ
อ
ใช่น้องจ๊อบ
มีโอ
แล้วจอยล่ะถ้ามาจ๊อบคนเดียวไม่ได้แล้วจ๊อบเป็นจอย
จ๊อบแอนจอยเหรอ
อุ้ยบาสจ็อบเหรอเรื่องเรื่องนี้จะบาสจ็อบเต็มเหนียวไหม
น้องเจษ
อุ้ย
เออว่ะ
จ็อบบาสบาสจ็อบเต็มเหนียว
แต่ว่ายังชื่อห่างจังเลยอ่ะบาสกับจ๊อบอ่ะ
เออ
ก็อาจจะไม่ได้แบบ
เธอคิดทำไม
น้องฟูไอกับน้องเจเจก็ห่างกันนะ
เออไม่ได้อยู่ใกล้
เออทำไมอ่
เขาจะคู่กันไหมอ่ะ
กันว่ะ ก็อาจจะไม่ได้คู่กันแต่
ะ หรือว่าจะ
คู่กันต้องคู่กัน
คู่แล้วก็ไม่แคล้วก็หรอก
อาจจะเป็นเฟรมฟูไอหรือไอฟูไอเฟรม
เฟรมฟูแล้ว ไม่ต้องรอไอ
หมายถึง หมายถึงอะไรที่บอกแล้ว
คือคือพูดไม่ได้มันเซ็กว่ารัดเม็ดสุดๆต่อ
หรอ
อ่ะเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรนะ <laughs> กลับมาที่เรื่อง
เรื่องราวมันคือ
สี่นาที
เห็นอนาคตทุกสี่นาทีไม่
มีเซนส์
ไม่ใช่ทุกสิ่งไม่ใช่ทุกสิ่งที่จะพูดดีไหม
เห็นอนาคตในอีกสี่นาทีข้างหน้าเออ
ใช
อืม่
เขาให้เจอ
แต่ว่ามันควรจะมีปมอย่างอื่นให้เราเห็นหน่อยได้ไหมนอกจากแค่เห็นอนาคตสี่นาทีอะ
ฉันว่ามันเกิดขึ้นหลังจากที่เขาอ๋อไม่ใช่เขาเห็นอุบัติเหตุ
ขอดูอีกรอบได้ไหมพวกคุณมีปัญหานะ
ได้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 
ได้
ขอดูอีกรอบหนึ่งขอดูอีกรอบว่ามันแบบ
อ๋อยังไม่ได้นั่นเนาะ มามามา
ว่า
ให้ให้แหมจะดูช็อตพิเศษแล้วสิ
ไม่คือฉันอยากรู้เรื่องอื่นด้วยไง
ไม่ได้ได้ได้ก็อ๋อโอเค ว่าใครอยู่ตรงไหน
เออ ไม
อ่ะงั้นงั้น่เธอเธอดูฉากนั้นไป
จิตใจเราหมกมุ่น
<laughs> เธอเธอดูฉากที่เธอสนใจไปฉันก็มีฉากที่ฉันสนใจ
คือมันแบบอยากได้เรื่องเอาเรื่องดูเอานี้ดูเอาเรื่องหน่อย
มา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 
เมื่อกี้ดูเอาว้าวเหรอ
อืม
มาจับจุดย่อยสิ
อืม
อ่าเพราะมันสี่นาทีที่แล้ว
ผม มองเห็นอนาคตล่วงหน้าได้สี่นาที
ขึ้นลิฟต์ชั้นละหนึ่งนาทีก็ไม่ไหวนะ
อืม
ก็จริงกทสี่ ถุยรีบแดง
คุณเคยเจอคนไข้ที่มองเห็นอนาคตล่วงหน้าแบบแม่นๆปะ
แมนแมน
เขามีอาการเห็นเวลาในนาฬิกาเพี้ยนๆแล้วก็ เห็นภาพที่ไม่เกิดขึ้นจริงบ่อย
อุ๊ย
นี่คุณตามผมมาเหรอ ๆเปล่า ผมมาของผมอยู่แล้ว
เป็นคนไข้เป็นคุณหมอเหมือนกัน
ว้าว
ก็คืนนั้นแหละเห็นไหมล่ะ
ผมเคยเจอหมอมาก่อน
คนที่เดินหันหลังให้คือใคร
เกรซเป็นไรป่ะเกรซ
นี่นี่เนี่ยใครอ๋อหมด
เกรซ
โอ้ยไบเบิลคือซีนนี้คือแบบวาวซ่ามาก
เกรซ
ไบเบิลเห็นใครอ่ะผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
ที่นี่สวยดีนะ นั่นดิ อยากอยู่ที่นี่ไปตลอดเลยนะ
แต่
หืมวิวดีม
แต่คงไม่ได้
แต่แต่แต่โลนี้สวยมาก
าก โลสวยแสงสีเสียงสวยมากแม่มึงเออแต่เคยกรี๊ด
เจดคือ
ย้อนกลับไปสี่นาที
หล่อเท่มาก
โว้ย
โอ
ว้ายเธอ
้
มุมบนตะกี้มันคือแบบ
ถ้างั้นก็อยู่สิ
คือมุมบนเหมือนไบเบิลเจ็ดเลยอะ คนที่อยู่ข้างบนเมื่อกี้คือ
ใจเย็นๆเอางี้
แต่ว่าภาพที่อยู่ตรงเนี้ย
กลับกลับไปวิเคราะห์
เนี่ย ไบเบิลเจ็ด ไบเบิลผมยาว ซูมดิ ดูหน้าดิ
เนียนมากเลยอะเทคโนโลยีอะ
เธอแหวกแหวกได้นะ เออเอาเมาส์มามาชี้ก่อนแล้วแหวกเออ
เออเออใช่ ไม่เจ็ด
เอา
ได้เจ็ด
ไบเบิล
เอาเจ็ดอยู่
ไบเบิล
เจ็ดไบเบิล
อันนี้
เนี่ยกล้องไม่ชัดค่ะพี่บอลไอพี่บอลเหรอพี่ปอน
อันนี้อันนี้เจดอันนี้เบเบิลค่ะอันนี้เจดค่ะ
เออ
อันนี้เบเบิลค่ะ
แต่เวลาแต่เวลาเฟรมโวยวายอยู่ไปเขาไม่ค่อยโกรธหรอกเพราะว่าแบบอ๋อหมายถึงคุณเนาะ
เฟรม
<laughs> ชื่ออาจจะผิดผิดไปแล้ว หุ้ยแต่เล่นทุ่มทุนเหมือนเดิมเลยเนาะค่ายเนี้ย
จริง
เขาสุดๆอยู่แล้ว
ถ้างั้นก็อยู่ที่นี่ ตรงนี้ด้วยกันก่อน
ยี่สิบหกกรกฎาคมนี้คุณผู้ชม ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
ใช่
สิบสามวันไม่สี่วันนี้สิบสี่แล้วเลยอีกสิบสองวัน
สองวัน
อืมอ่ะก็ดูรอบสองก็คือไม่ได้อะไรเพิ่ม
ใช่ก็ถึงบอกว่าเราไม่ได้มาเอาแก่นสาร
ไม่ไม่คือฉัน
ไม่แต่เราได้อะไรเพิ่มเจ็ดไบเบิลไง
ไม่ใช่คือฉันรู้สึกว่าอย่างนึกว่ามันจะมีเรื่องอะไรคือมันก็รู้เท่าเดิมอยู่ดีว่าน้องอ่ะ
เออเมื่อกี้
ไม่เห็นปมที่มากกว่านี้
ว่าน้องเกรดอ่ะเห็นเออน้องเกรด
น้องเกรซ
เกรดเกรดน้องเกรด
ลงเสียงต่ำให้เขาเฉยเลยอ่ะ
น้องเกรดว่ะ
น้องเกรดอ่ะเห็นลงหน้าสี่นาทีคือฉันนึกว่ามันจะมีปมอะไรทำให้น้องทำไปถึงเห็น
ฉันว่ามันมีแต่แค่ว่ามันไม่ถูก present มาในตัว trailer
เออใช่
มันต้องมี
อาจจะเป็น trailer อีกตัวหนึ่งเป็น last เป็น final ไม่
ไม่แน่
ไม่แค่แค่แค่ตรงไหนว่าตอนที่เริ่มดูรอบที่สองอ่ะคาดหวังว่าจะได้เห็นจริงๆเหรอ
ไม่เลยเพราะว่าจะมาแล้วอ่ะ ไม่ไม่คือฉันเออเผื่อ
ก็เผื่อเราเก็บไม่ครบไง
เผื่อมันมีแบบอะไรห้อยอยู่ตรงนี้มีคนโผล่เข้ามาอัน
เผื่อฉากเออส่วนใหญ่
อ๋
นี้
ใช่คือเพราะว่าปกติอ่ะมันจะมีพวกเขาเรียกว่าอะไรวะ
อ
เอก
Easter egg
เอเออ Easter egg อยู่ที่เราเก็บไม่ทันอาจจะเป็นคนหรือจะเป็นอะไรอย่างที่บอกอาจจะกี้คนที่เดินหันหลังน้องผู้หญิงที่นั่งบนเตียงอะไรพวกเนี้ยเราอาจจะแบบได้มาแต่แบบคือไม่รู้เลย
Easter egg Easter egg
<laughs> คือเห็นนะแต่ไม่รู้เลย
จริงๆอ่ะไอ้ทะเลสาบที่เขาอยู่ด้วยกันสองคนอ่ะมันให้ feel แบบเหมือนไม่ใช่สถานที่จริงเลยอ่ะมันมันเหมือนสถานที่ในแบบ
อ๋ออยู่ในหัวเหรอ
ในหัวว่าง
เออในหัวของสัก
อุ้ย
เปล่า
คนหนึ่งอ่ะ
อีดอก Inception อย่างนี้เหรอ
ไม่มีใครมีแค่สองคนแล้ว
บ้าถ้าเข้าไปได้ทั้งคู่เนี่ย
ไม่เหมือนหมายถึงว่าถึงว่าเป็นแบบเป็นความแบบ
ไม่ใช่สิเขาคือนั้นสิ
คิดไปถึงว่าแบบเออเป็นสถานที่ที่แบบว่าโลกของเขาที่เขาจินตนาการว่าให้มันมีแค่สองคน
เออ ไม่ถ้าถ้าเขาเป็นหมอถ้าเป็นหมอไซคายจริงเขาก็จะคุยได้ไงให้แบบให้อยู่จริงๆในการตัวเองคุยว่าเออนี่มีแค่สองคนนะคะไม่มีอะไร
ที่ไม่ใช่ความเป็นจริงอ่ะ อืมอืม
ชอบอ่ะอีเฟรมหลับตาแล้วขนตากระพือด้วยอ่ะ
เขาคุยอย่างนั้น จริงปะ
เหมือนคนเพ้อฝันอยู่เหมือนกัน
คน อีสัตว์คนเราอุตส่าห์เล่าอะไรให้ฟัง
อืมแสงสีเสียงโลสวยการแสดงทุ่มเท
จริง
คือไม่
เอาไม่แปลกใจอยู่แล้วกับค่ายเบียร์
เออ
ใช่เออ
ข่าว
ไม่ผิดหวังอะไรเลยอ่ะเออคือแค่
และด้วยนักแสดงอีกอ่ะโอ้โห
cast ก็แบบอี
เอาจริงๆวันแรกที่แบบว่าใครว่าจะเป็นแขกที่มาคู่ไบเบิล
อ่ะ แค่ cast ก็แบบอี
เอาจริงๆนะ แล้วหมอแซมก็บอกว่ารอดูเลย
อ่ะ
ง่ายกว่าบอกว่า
ว่า
รู้แบบมีชื่อสิแบบรู้รู้อยู่แล้วแบบมี
อ่ามีผลงาน
รู้จักรู้จัก
มีชื่ออืม
มีผลงานมาแล้ว
แน่นอนแต่ว่าแล้วก็จะแบบตกใจด้วย
เป็น เออเป็นออกยามีชื่อท่านหนึ่ง
ออกยาด้วยเหรอ
ตกใจว้าวว้าวแน่นอน
แล้วก็ว้าวจริง
แล้ววันที่ประกาศชื่อว่าเป็นเจดเจดพิพัฒน์
ใช่
โอ้โหเอาจริงตอนนั้น
ว้าวจริง
ว้าวมาก
อืม
wow factor
อืม
หึ
อ๋อรู้จักคำว่า wow factor ไหมเนี่ย
ได้ รู้จักอยู่
เออนั่นแหละ
คือเป็นคนหนึ่งที่เคยขึ้นชื่อว่าเป็นผัวอีต่อ
ต่อหยุด
ว่าแห่งชาติสามีแห่งชาติเหรอ
ในความคิด
เออเขามีซีนแบบนี้แล้วเราก็คือเขาชอบไง
ใช่
เออ
แล้วคำว่า South South
เสา
version South South Tier มันอ่านว่าอะไร South
เสา
Syria South South Rear South Rear South
เตรอ
เซาทรีเออร์
Rear อ่ะถึงว่า
Sultrier version
มันน่าเวอร์ชันมันน่าจะเป็นแบบ
ก็เวอร์ชัน uncut feel นั้นปะ
Sultrier version
ฉันว่าน่าจะแบบมีปรับรูปแบบด้วยฉันว่าเขาไม่ธรรมดาหรอกคือที่ฉายทางทีวีก็อาจจะอะไรที่มันถูกต้องมาละครทำ
ที่ฉายทางช่องวันก็จะเป็นตัด
แบบหนึ่ง
ตัดบางฉากฉากความรุนแรงฉาก
อืม ส่วนไอเนี้ย ใช่หรือว่าอาจจะ
อ่า
ความแบบเอ็น
มีการเรียบเรียงใหีม่ด้วยหรือเปล่า
ซ พี่ว่าไม่ถึงขั้นกับเรียกเรียงใหม่
ต่อลอง search ดูดิ
ไม่แน่นะคะ
กำลังหาคำแปลอยู่
อืมแต่พี่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของฉาก
Sultrier แปลว่าอะไร
เก่งภาษากันด้วยไง
ความรุนแรงแล้วก็อาจจะเป็นฉากการแบบเข้าพระเข้านายในบางฉากอาจจะแบบไม่ได้ถ่าย
โอ้อีดอกก็ก็ง่ายด้วยเพื่อนกูอะซาวเดียร์มีนิ่งภาษาอังกฤษมาหมดอีกรอบนึง
อาจจะมาอยู่ในวิว อ้าว
ไม่มีแอปดิกหรอ
ไม่มาแปลว่าเธอแปลว่าได้ไหม
เธอคำแปลยากมาก
มึงใช้คำว่า
คำแปลยากกว่าคำ
ว่ากู
แปลว่าสิ
ศัพท์อีก
ว่าแล้ว
มันมีความแบบว่า
ใช้คำ ใช้คำว่าแปลว่าส
จริงเนี่ยแม้ว่า strongly sexual nature or attraction คือแบบทุกอย่างคือสุดแบบบอกหมุดเนี่ย
ิ
ก็คือ uncut อะเธอ
ก็คืออัน
เออก็คือ uncut บอกแล้วก็คือฉากเข้าพระเข้านาย
เออ ฉากรุนแรง
เออดูข่าวความรุนแรงฉากอะไรอย่างนั้นน่ะ
แต่ชอบนะฉากรุนแรงอ่ะ
อืม
ใช่
ใช่เธอมันเหมาะกับการทารุณกรรมสัตว์
โอ้ชอบมากเลย
เพราะเธอเป็นสัตว์ตัวนั้นอืม
เอาเลยค่ะ
สัตว์ใหญ่ด้วย
ให้ฉันเหมือนหมูเหมือนหมาได้เลยค่ะ
ไม่ไม่มันตัวเล็กไปเฟรม
คืออะไรอะ
ก็พูดอยู่ว่าสัตว์ใหญ่เอ๊ะหมูคือเป็นสัตว์ใหญ่ไหม
ไม่ไม่ใหญ
ไม่ใหญ่
เอางี้เอา
เออ
่
งี้
จริง
เฮียยักษ์
ขอบคุณนะต่อ
อ่ะก็นี่คือความความสนุกสนานของ four minute Official Trailer นะครับ
ใช่
ไม่มีชื่อภาษาไทยหรอ
ยังไม่มีสี่นาที
สี่นาที
มาสี่นาทีไง
เดา
ไม่ไม่แน่ใจแต่คิดว่าไม่มีคิดว่าเขาไม่มี
เออ อ่ะไม่มีก็ได้ก็ไม่ได้ว่าก็ไม่ได้ว่าแต่ไม่มีจริงๆหรอ
ไม่ได้ว่า
น่าจะเหมือนพิทเป๊ปอะไม่มีชื่อ
จะหยุดได้ยังแกแปลกนะอ้าวจริงๆเราชื่อไทยชื่ออะไร
เออ ฉันว่าสี่นาที
อ้าวไม่มีหรอก
เออว่าสี่นาที
เดาเอาว่าสี่นาที
เธอไม่ต้องไปพยายามนะไม่มี
อาจจะไม่ตั้งก็ได้
ใช่
ไม่มีไม่มีจริง
ไม่มีไม่มีไม่มี
หรืออาจจะเป็น
คนนี้ไม่มีแฮชแท็กภาษาไทยเลยเห็นไหมล่ะ
ๆเออไม่มี
อ่ะก็
เออ
ไม่มี
คือไม่มี นั่นเองคุณผู้
four minutes ก็คือ
ก็ดีเข้าใจง่าย
ชม
four minutes ใช่
ซึ่งจะมาทุกวันศุกร์นะย้ำกันอีกรอบสามทุ่มสิบห้า
อืม
เออ
นาที
อืม
เริ่มยี่สิบหกกรกฎาคมนี้จ้ะ
ถูกต้องอืมช่องวันก่อนเนาะแล้วก็มาสักห้าทุ่มอ่ะมามาตอนที่ช่องวิว
อืม ใช่ช่องวิว
อืม
จังหวัดกับจังวิว
เออไปวิวไปดูในวิวนะคะ
ช่องวันกับช่องวิว เออไปดูกันในวิวนะคะคุณผู้ชม
ใช่ V วี พี วิวเติมเถอะเชื่อฉันไม่เสียดายไม่เสียใจเพราะฉันก็ใช้อยู่แบบรายปี
จริง มีซีรีส์ให้ดูเยอะมาก
ใช่และก็พี่ออย
ถูกต้อง
อะไรจ๊ะ
ฉันจะถามว่าอะไรนะฉันลืมเมื่อกี้ไหม
เอา
วาร์ปละ
วิว
ไม่ใช่เรื่องวิว
เรื่องซีรีส์เจดไบเบิล
เรื่องซีรีส์ เรื่องซีรีส์อ๋อ
เจเจผู้ไออะไรพี่พี่แซม
เนี่ยเขาคือเป็นการแบบว่าเราเห็นอะไรล่วงหน้าอะไรอย่างนี้ถือว่าเป็นลางสังหรณ์หรือว่าอะไรแบบนี้ไหมคะที่เห็นอนาคต
ก็นับได้อยู่นะ
เออเห็นแล้วก็เรียกว่าลางสังหรณ์เนาะ
ก็นับก็นับก็นับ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 
นับได้อยู่เนาะ
เป็นแบบ
อันนั้นมันฝันไป
อ๋อมันก็ฝันกัน
ไม่ไม่แต่ว่า
อันนี้เธออยากถามฉันน่าจะเป็นหมายถึงฝันสี่ประเภทใช่ไหมเออมัน
เออเออ
ไม่ไม่ไม่แต่อันเนี้ยคืออ๋อแต่ลางสังหรณ์อ่ะมันเห็นชัดว่าจะเกิดจริงไหม
เป็นฝัน
อ่าอันนี้ก็เกิดจริงไม่ได้
คำถามยากจัง
ไม่เพราะว่าอันเนี้ยคือคือหมอหมอไทม์อ่ะไม่หมอไทม์บอกเลยว่าเคยเห็นที่จะเกิดจริงแบบเป๊ะๆไง
อันนี้คือเลี่ยงไม่ได้
อืม
ใช่เข้าใจปะ
จริงๆจริงๆจริงๆเขาเรียกนะลางลางสังหรณ์อ่ะมัน คำว่าลางมันหมายถึงว่าทรายเนาะถ้าพูดภาษาตรงๆก็คือ
อืม
แบบว่าอาจจะทำให้เอ๊ะหรือแค่มีบางอย่างที่แบบมันน่าจะเกิดอะไรขึ้นลางสังหรณ์อันนี้อาจจะเป็นลางสังหรณ์ที่เป๊ะ
แต่นี่คือเห็นอ่าอันนี้คือเห็นภาพเลย
อืมอืม
อืม
ซึ่งอย่างนั้นน่ะแสดงว่าถ้ามันเป๊ะอ่ะมันแก้ไขไม่ได้ดิมันไม่เหมือนของน้องไทม์
เออ ฉันฉันว่ามันจะต่างกันตรง
น้อง
เออน้อง
ที่ว่า
ไทม์
ทานเออน้องทานจากลาง
แก้ไม่ได้
ก็เราไม่ทำอย่างนั้นไงใน
สังหรณ์อ่ะ
ซึ่งซึ่ง
สามนาทีที่เหลือต่อจากนี้อะ
ซึ่งแปลกในความที่ว่าปกติอ่ะ อ่าถ้าภาวะคนจะเห็นเห็นเห็นภาพเห็นอนาคตจริงๆอ่ะมันต้องเป็นภาวะแบบฝันเข้าฌานอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดอันเนี้ยมันจะดูน่าสนุกมากถ้าเหมือนกับว่าเดินเดินอยู่แล้วเวฟเข้ามานึกออกปะคือปกติเราจะไม่เห็นภาพอะไรอนาคตโดยการที่แบบเราใช้ชีวิตอยู่ปกติอะ
มันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า
ก็คือก็คือลางสังหรณ์ไม่ใช่หรอ
สิ่งที่เราเห็นในตอนตัวอย่างอ่ะมันก็มีทั้งตอนหลับและไม่หลับอืม
หลับเออหมายถึงว่าถ้าเข้ามาตอนไม่หลับมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า
มันก็วิ่งอะแบบวิ่ง
วิ่ง
ยังไงหนึ่งสองสาม
วิ่งจังวิ่งจังวิ่งวิ่งประสบตาวิ่งให้เธอ
หูโคตรเก่าอะ
อีเฟรมส่ง ส่งมาเลิศมากเลยอะ
เออแต่เอาแต่ฉันไม่รู้จักเพลงนี้ฉัน
ว้าย
ฉันไม่รู้จักเพลงนี้อ่ะ
มันเก่ามากแล้วพี่ไลท์สมัยอีเฟรมยังสาวๆอยู่เลย
เพลงของใครอ่ะ
เอาโตโตแล้วตอนนั้นอะ
ตอนนี้เป็นหนุ่ม
อ๋อแต่ก็ก็ถือก็ถือว่าไม่ไม่เก่ามากสมัยปลาย Jurassic โดยประมาณ
โอ้
และคนแรกที่กำเนิดดนตรีไม่ใช่ในคนในที่เราอ่านเรียนกันนะคะคือนี่ค่ะ
นี่ค่ะ
หรือว่าดนตรีครั้งแรกเกิดจากอะไร
จากอะไร
ฉันพยายามตดและคำหิมมันก็เลยเป็นจังหวะ
แหมแล้วมั่นใจมากแล้วตัวเองตดเป็นจังหวะโอ้โห
อ่ะฟังไหมล่ะ
ไม่เป็นไรเชื่อเชื่อเลยเชื่อเชื่อเชื่อ
วิธีเทคนิคนะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมเป็นคนที่แบบว่าผายลมแล้วแบบไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นพอผายลมปุ๊บให้พูดว่ากินอะไรอ่ะ
เออ เออ ก็หมดเลย
เออทุกคนก็แบบในห้องก็แบบ
เชื่อสูตรเออ
มันก็
ไม่แต่อะไรรู้ปะพูดไม่มีจังหวะเลยที่หลังตดเอานะไม่ต้องพูด
รักล้นปอดเวอร์
อ่าอ่าอ่าแล้วนี่คือความสนุกสนานนะครับ
เออ
ใช่
ของ โฟร์ minutes ก็
แล้วก็ถ้าจังหวะดีเราจะชวนพี่แซมมา
อ่ามาพูดคุยกัน
อืมถ้าจังหวัดดี อ้าว
จังหวะพี่แซมนะเป็นจังหวะเรา
จังหวะพี่แซมไม่ใช่จังหวะเรา
ไม่ใช่จังหวัดเรา
อ่า
อ่ะก็อย่าลืมไปติดตามกันได้นะจ๊ะ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะจ๊ะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับ โฟร์ minutes แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวสายเลือดวายด้วยยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น
ใช่
Facebook ไอ จี Twitter หรือว่า X นะครับ TikTok แล้วก็ YouTube ที่สำคัญที่สุดเลยคือกระดิ่งติ๊งตอง
YouTube ติ๊งต่อง
ฉันไม่รู้ว่าพวกพี่
เออว่ะ
นำความสนุกสนานแบบนี้มาฝากแล้วทั้งสี่คนขอตัวลาไปก่อนเจอกันกับพวกพี่ได้คอนเทนต์อื่นมากมายวันนี้สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ครับบาย
บาย